สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เป็นจอบ ใบผานนะครับ เป็นจอบที่วิเศษนะครับ คมที่สุดในโลกนะครับ จอบคมจัดตัดกระดาษนะครับ ผมออกแบบมาสำหรับการขูดเนื้อไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ อย่าเชื่อที่ผมพูดนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับสุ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 บ คมจัดมากเลยนะครับผม คมยิ่งกว่ามีดอีกนะครับ เล่มที่สองครับ ผมจัดเลยนะครับ เล่มที่สามครับสุด นะครับผมสวับ เล่มที่สี่ครับ ผมจัดมากเลยนะครับ เล่มสุดท้ายครับ สวบสวบสวบ นะครับ คนวางหางมือเด็ดนะครับผม จอบมีทั้งหมด5เล่มนะครับเป็นจอบที่สร้างจากใบผานนะครับผม บราซิลนะครับคมจัดมากเลยนะครับผม หน้าจอบยาวอยู่ที่6นิ้วนะครับ หน้าจอบอยู่ที่6นิ้วนะครับใบยาว9นิ้วนะครับผมเล่มที่1 1,100 กรัมเล่มที่2 1,100 กรัมเล่มที่3 1,200 กรัมเล่มที่4 1,100 กรัมนะครับเล่มที่5 1,000 กรัมนะครับเสียมหน้า3นะครับเป็นเสียมร่อง นะครับเสียมจะคมคมคม คมโค้งนะครับผมออกแบบสำหรับการตักดินนะครับผม จอบราคา เล่มละ750เสียม350นะครับพร้อมส่งนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์นะครับ 089 7560 208 นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ